ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมแล้วก็WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ เช้าวันนี้เลยนะ วันนี้วันพฤหัสนะครับ วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> นะก็เป็นจำเช้าอีกวันหนึ่งนะ เวลาประมาณ7 โมง 7 โมง 40กว่าๆยังไม่8 โมงดีนะผมอยู่บริเวณเนี่ย ตรง โรงเรียนอนุบาลที่เดิมนะครับ ที่ที่ผมชอบมาประจำเลยนะครับนี่ก็ ผมมาทักทายคุยกันยามเช้านะเพราะเนี่ยผมว่าจอดอยู่ตรงบริเวณเนี้ยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเป็นยังไง มันเป็นที่แบบที่ผมชอบมากๆเลยเพื่อนๆดูกันนะเห็นไหมเนี่ย มันสวยไหมเนี่ยดูดิ ผมเคยถ่ายรูปอย่างเงี้ยดอกแบบเนี้ยแถวศาลายานานละ แล้ววันนี้ผมมาเห็นตรงนี้อีกนะมันก็ฟื้นความจำเก่าๆแสงมันคือมันเป็นยามเช้าอันนี้เพราะเมฆมันดังดวงอาทิตย์นะ มันเลยไม่มีแสงสีเหลืองๆมาให้เพื่อนชมกันนะเนี่ย ดอกหญ้าแบบนี้บางทีมันถ่ายรูปมามันก็สวยได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆได้ชมกันนะ เป็นอย่างนี้นะดูแนวมันนะ เนี่ยให้เพื่อนๆดูนะ เลาะไปเรื่อยๆนะเนี่ย ดูดิ <laughs> นี่ตรงนี้มันจะสวยไฮไลท์อยู่ตรงนี้เนี่ย สวยมากเลยเห็นป่ะ มันเป็นมุมริมถนนนะแต่ผมมองว่ามันเป็นแบบว่า แสงมันช่วยด้วยแหละ สวยจริงๆเห็นป่ะ ว่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่ามัน สดชื่นนะมันเป็นดอกแห้งๆนะแต่จริงๆแล้วมันก็ให้ความสดชื่นกับเราได้เหมือนกันในยามเช้าๆแบบนี้นะครับ ดูนะ ดูด้านนี้ด้านนี้ นี่ดอกแล้วก็ไม่รู้เห็นป่ะเนี่ย ดูมุมนี้นะผมจะดูมุมนี้กันนะ มุมนี้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ดู แสงดวงอาทิตย์มาสาดมาทางด้านนี้พอดีนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเนี่ย เห็นปะ มันจะออกแบบสีเหลืองๆทองๆหน่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ โอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ผมบังแสงนะ <laughs> ดูอย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่ เห็นปะ โอ้โหงามไหม นะเช้าๆเนี่ยเราสามารถหาสิ่งรอบตัว ทำให้มีความสุขได้นะเนี่ยเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะมันก็โอเคนะครับผมว่านะ เนี่ยดูดิโอ้ยเห็นปะ โคตรสวยเลย ว่ะเห็นปะ เนี่ยเพื่อนได้ชมกันนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันแค่เป็นจุดเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถโฟกัสมันได้นะมันสวยนะเดี๋ยวให้ดูขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ เนี่ยเพื่อนๆดูเด่นป่ะ มุมเล็กๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมุมเล็กๆแต่มันก็แบบว่า มันก็ทำให้เรามีความสุขได้นะครับมุมเล็กๆแบบนี้นะ เลือกมุมใดมุมหนึ่งอะ ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ใช่ที่ใหญ่โตหรือว่าอะไรนะแต่มันก็แบบว่า เออว่ะรู้สึกว่าเรามีความสุขกับมัน เป็นสวนหย่อมเล็กๆอะไรเงี้ยมันขึ้นตามทางธรรมชาตินะมันไม่ได้แบบว่ามีใครมาปลูกมันนะแต่ข้างหลังผมมันจะเป็นแบบ เป็นสวนเขาปลูกนะเป็นสวนไม้สวนแบบตกแต่งสวนแต่งอะไรประมาณเนี้ย นะครับเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เออว่ะแจ๋วมากเลย โอเค อีกรอบหนึ่ง ผมติดใจตรงนี้มากเลยว่ะ เออว่ะแบบมุมอะไรมันได้หมดเลยเห็นป่ะเพื่อน มันรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในป่าเลยนะ สวยอ่ะมันเป็นดอกแบบ ถึงแม้ว่ามันจะแห้งไปบ้างแล้วนะแต่มันก็ยังมีดอกบางดอกนะเดี๋ยวไปชมดูใกล้ๆนะ เออว่ะเนี่ย ความงามริมทางมันก็มีให้เราได้ชมเหมือนกันนะครับ เห็นป่ะ เนี่ย บางคนมองข้ามนะครับแต่บางคนก็ไม่ได้มองข้ามมันใช่ป่ะเพราะมันมันสวยอ่ะบอกให้ว่า นะ เนี่ยมันก็มีคนขับรถผ่านไปผ่านมานะเพราะข้างหลังผมนี่เป็นโรงเรียนอนุบาล นะครับเขาก็มองผมแปลกๆมันก็ไม่อะไรหรอกนะผมรู้สึกว่าเรา happy กับมันนะ อย่างนี้จริงๆแล้วกันนี่ สวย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 นะ มาฝากกันนะครับคืนวันนี้นะครับในเช้าวันนี้นะเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ดูเราแค่โดยรวมก่อนเงียบเป็นแบบนี้เห็นปะ ที่ผมเคยมาประจำนะอยู่ตรงนี้แหละ โอเคนะครับ ก็ ทำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับ ก็ มันเป็นมุมเล็กๆนะความสุขเล็กๆน้อยๆนะแต่มันก็ ไม่ใช่เด็กถึงแม้ว่ามันจะเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแต่มันก็มีความสุขที่ยิ่งใหญ่ในใจเรานะ ทุกมุมมองบนพื้นที่บนโลกเนี่ยถ้าเรามองมันเป็นสิ่งสวยงามนะ มันก็สวยได้นะครับทำให้เรามีความสุขนะครับ โอเคก็เป็นคลิปนี้ก็มาฝากกันในเช้าวันนี้นะมาเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะขอบคุณมากครับสวัสดีครับบอชนอนะครับสวัสดีครับ